ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart
อ๋อตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกอีกห้องนึง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็จะโปร่งกว่าแบบแดดเข้านิดนึง
เออว่ะอันนี้ทั้งหมดกี่ห้องนอนอ่ะ
3 เอ้ย4ค่ะ เป็นอย่างนั้น
จริงๆแล้วเขาบอกบ้านเนี่ยมีเงินอยู่แล้วทุกวันนี้พวกแกเนี่ยอัพค่าตัวขึ้นมาโอ้โหเขาบอกแพงกว่าพิธีกรอย่างฉันเนี่ยเรียกว่าเป็นเด็กๆไปเลยอ่ะ
ไม่พี่เราเมีย3คนพี่มดดำ get ป่ะ
ใช่พี่มดดำ
พอเราแล้วเวลาเขาจ้างเราเป็นแพ็คอะมันก็คือ3คนไปพร้อมกันไงมันก็
ถูก
เงินมันก็คูณตามจำนวนคน
เหมือนซอยมันซอยมันซอย
มันเลยอาจจะดูเยอะแต่จริงๆแล้วอะพอหารปุ๊บก็ <laughs> ใช่
เออพอหารกันมันก็ไม่เยอะ เบา
ถูกต้อง
ดรีมกับนัตตี้เนี่ยเคยคิดอยากจะเลิกคบกัน
นี่เป็นเรื่องที่อยู่ในใจของมึงใช่ไหม
ตั้งแต่มันมีแฟน เป็นอีนิกกี้เนี่ย ปกติเขาจะต้องเรียกว่าอู้ตายแล้ว คนอวดแฟน
อยากจะลงไปนั่งข้างล่างมองไม่เห็น
2020 อันนี้คน อ๋อที่ผ่านมาต้องใช้คนคลั่งรักใช่ไหม
คนข้างรักอะไร
ใช่
เออแม่
อย่างงี้
คนข้างรัก
นี่ก็คนคลั่งรักเหมือนกัน
ข้างรักเหมือนกัน
คลั่งความเปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงบ้าง
อย่างเพื่อนนัดกันเนี่ยพี่มดดำสมมติว่าเพื่อนกลุ่มเรามี7คนครบแก๊งนะ7คน
อืม
นานๆทีมันจะรวมตัวกันครบ7คนใช่ป่ะคะ
ใช่
ทีเนี้ยพอมันมารวมตัวเราก็คิดว่าเราจะอยู่กับเพื่อนยาวๆถึงแบบตีหนึ่งตีสองไม่มีกำหนดอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยอีก้อยนี่คือ
ไม่มีกำหนดเออ
3 ทุ่ม 50มันเริ่มหากุญแจรถละ
ซึ่งเปลี่ยนไป
มันเตรียมจะกลับพับบอกว่า
ใช่คือมันพูดไปเลยว่าวันนี้กูรู้กลับ4 ทุ่มนะตลอด
ซึ่งต้องเล่าไปว่าก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่จะมีพี่นิกกี้เนี่ยมันกลับ7 โมงเช้านะไปกับไอ้ดีมอ่ะ
เออกลับเช้ากลับอะไรอย่างงี้ได้พอไปพี่นิกกี้ปุ๊บกูกลับ4
เออ
ทุ่มนะแล้ว 4 ทุ่มจริงๆนะ
พี่
ทำไมหนูต้องดัดจริตขนาดนั้นลูกทำไมต้องกลับ4 ทุ่มขนาดนั้น ฮะไหนลองเล่าสิเดี๋ยวแม่ช่วยด่าลูกเดี๋ยวแม่
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ทำไมหนูต้องจากที่แบบเคยอยู่กับเพื่อนดัดจริตเพราะเขาเคอร์ฟิวหรือใครเคอร์ฟิวลูก
เอออะยัง
พี่มดดำเห็นพี่นิกกี้อย่างเงี้ยเป็นคนขี้งอนนะ หมายถึงว่าเขาจะรู้สึกว่าเขามีการตั้งระบบคือเขาจะรู้สึกว่า
ระบบตัวชีวิตมันเองได้หรือยัง
คือนางจะรู้สึกว่านางกลับเร็วเขาก็จะมีความคาดหวังว่าเราต้องทำสิ่งเดียวกับเขาคือถึงเขาจะไม่ได้พูดออกมาแต่หนูรู้สึกได้
เออ อืมอืม
เพราะว่าสมมติเคยเหมือนแบบสมมติบอกอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเลทไปมากเขาก็จะมีแหละซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่อยากมีปัญหา
เออก็ไม่อยากมีปัญหา
ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้ไม่มีเวลากับเพื่อนนะเขาเรียกว่าจัดสรรเวลา
ก็คือเวลาที่ถ่าย
แหม
YouTube ก็คือเวลาของเพื่อนพอทำงานเสร็จแล้วมันไปเลย
ใช่ทำงานเสร็จกลับ
ไม่ ถึง 4 ทุ่มไง4 ทุ่ม
ไม่แต่เวลาทำงาน
มันเกิน
เริ่ม3 ทุ่มกับ4 ทุ่ม
เวลาทำงาน
ชั่วโมงเดียว
แล้วใครติดแฟนอีกอ่ะเธอไม่เถียงไม่ใคร
เนี่ย
มันติดทุกคน
ไม่
เวลา
มันติดทุกคนพี่มดดำเชื่อพี่มดดำมีแฟนพี่มดดำติดแฟนไหม
พี่ไม่ค่อยติดว่ะ
หรอจริงหรอ
หรอ
เพราะไม่เคยมีผัวพี่มีแต่
แม่
จริงๆอ่ะอย่างหนูก็ติดแฟนอย่างสองคนนี้ติดยังไง
คุณพี่ ก็อยากอยู่ด้วยอะเนาะ
ติดทุก
ที่เป็นพี่
ติดติด
คน
ก็อยากอยู่ด้วยลูก หนูไม่ต้องหนูอยากอยู่ด้วยเนาะมันสดชื่นนะลูกเนาะ
เออ
ก็เราอยู่ค่ะเราก็สบายใจสบายตัวเราก็อยากไปอยู่ด้วย
เอ๊ะทำไมหนูใช้คำว่าสบายตัว
ห
รีแลก relax
มายถึงว่าสบายไม่ใช่
อ๋อ ทำไมหนูใช้คำว่าสบายตัว
ไม่ใช่สบายตัว
เห็นไหมช่วงชะนีหลุดแอป
ไม่ใช่สบายตัวที่นี่ของหนูคือแบบว่าเวลาเราอยู่คนไม่สนิทเราก็ต้องแบบอยู่แต่พออยู่คนที่เราแบบว่าสบายใจจริงๆอ่ะมันแบบมันทำอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้ไงไม่ต้องมาห่วงแอปนู่นนี่นั่นเราก็แบบนอนอะไรยังไงก็ได้
สบายตัวว่ะกูอยากใช้คำสบายตัวบ้างจังเลยอ่ะ
ใช่ปะ
แล้วเวลาทะเลาะกันเห็นเขาบอกงอนถึงขั้นแบบว่าก้อยเนี่ยไปถอนเงินคืนนิกกี้เลยจริงไหมเวลาทะเลาะกัน
อ๋อ
เรื่องนี้เขาไม่รู้นะคุณนิกกี้เขาไม่ค่อยไม่รู้ก็เนี่ยแต่เดี๋ยวได้รู้
อ๋อคุณไม่รู้ แล้วบอกได้ปะ
ก็พูดไปเลย
ก็ คือก้อยอะเวลาคือด้วยความที่มันคนตรงๆอะพี่มดดำ
อืม
เวลาที่มันอะโกรธพี่นิกกี้หรืองอนกันถึงขั้นแบบทะเลาะกันจริงจังอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
หนักเออ
อีก้อยก็บอกว่ามึงกูจะไปธนาคารกู
ทำไมอ่ะ
ถอนเงิน
ถอนเงินมาละ40,000กูจะไป
ทำไมไปคืนของค่าอะไร
คืนคือพี่นิกกี้เป็นคนแบบเปย์มากพี่มดดำโดยพื้นฐานเขาเป็นคนที่ให้เยอะมากแล้ว
เข้าใจ อืม
เออเป็น giver
เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการมาสมมติเราจะไปจากใครมันต้องมานั่งเป็นบุญคุณกันเพราะฉะนั้นหนูเลยรู้สึกว่าโอเควันนี้กูตัดสินใจละกู
ติดค้าง อืม
คืนมันไป
จะถอนเงินทั้งหมดที่มึงให้กูมาไม่รู้ว่าค่าอะไรบ้างเป็นสิริรวมเงินเท่านี้ก็จะเดินเข้าแบงค์ไปแล้วก็บอกว่าเอาบางทีหนูพกเป็นแบบหลายบาทอะ
เข้าใจ
เพื่อกูจะคืนมึงแต่พอเจอหน้าอ้าวดีเงินเต็มกระเป๋ากูเลย
ใช่ จริงจริง
และ ให้ดีมเล่า
ถือไปถือมาอยู่ในกระเป๋า
ยังไง
ก็คือเงินสดอะเต็มไปหมดเลย
ก็คือสิ่งที่เขาซื้อมามันชอบซื้อเสื้อซื้อของ
ซื้อเสื้อซื้อนู่นซื้อกระเป๋า
กระ เป๋า
ใช
ใช่แล้วมันเย
่
ถอนเงินไป
ก็
อะ
คืนค่ะ
คราวนี้คือจะขนเงินเท่ากับมูลค่าที่มันให้ของเรามาคืนมันไปซะ
ทั้งหมดใช่จริงหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากแบบ
เออ
มาให้รู้สึกว่าเฮ้ยคุณให้เราเราต้องมาเป็นบุญคุณกันพี่มดเก็ตป่ะ
สรุปเจอหน้าผู้ชายปุ๊บ
แล้วก็หายอะไรเนาะ
โอ้อย่างนั้น
แล้วก็หายอะไรเนาะ
โอ้อย่างนั้นเขาเรียกว่าละทวยลูก ฉันนึกว่าฉันเป็นคนเดียวพวกหล่อนก็เป็นพวกหล่อนเป็นชะนีสวยๆหล่อนยังละทวยแล้วนับภาษาอะไรกับกระเทยอย่างกู
เราถูก
พี่เก็ตป่ะแล้วเราก็อ่ะโอเคก็ได้
ใจอ่อนเรียกว่าใจอ่อน
ยอม
เรากลายเป็นกรรมของเพื่อนที่ต้องมานั่งรูดซิปกระเป๋าให้มันเพราะว่าเดี๋ยวกลัว
เออ
กลัวเงินห
เงินมันหาย
ใช
าย
เพราะเงินมันเยอะมากอยู่ในกระเป๋าถามว่า
่ ชอบเปิดเปิดอยู่นั่นน่ะ
ทำไมมึงไม่โอนเอางี้
มันเพราะพี่นิกกี้ไม่ใช่คนรับเงินอยู่แล้ว
ถูกใช่
คือเขาผู้ชายศักดิ์ศรีผู้ชายไม่มีทางที่จะรับเงินเราอยู่แล้วพี่มด
มันเป็นคนเล่นการพนันมาก่อน จริงๆมันเคยเล่นการ
<laughs> จริง
อ๋อ
พนันจนหมดตัวเธอรู้ไหมว่าเมื่อก่อนมันทำพิธีกรอ่ะ
เออ
มันเสร็จรายการปุ๊บมันจะต้องเอาเงินไปจ่ายค่าบอลเลยนะ
เหรอ
จริงเหรอ
มันเคยเล่นบอลจนแบบว่ามันไม่เหลืออะไรเลย
ใช่เคยติดหนักมาก
อ๋อ
ยุค
มันติดหนักมากโอ๊ยก่อนติดหนักจนวันหนึ่งมันก้มหน้าเตียงมันคุกเข่าพนมมือว่ามันสาบานกับกูถามมึงสาบานกับอะไรสาบานกับหมอน
ใช่
ว่ามันจะไม่เล่นมันก็เลยพลิกชีวิตแล้วก็มาเจอไอ้ก้อยเนี่ยแหละ
เหรอ
โอ้
อุ้ยจริงเหรอ
ยคุณยังไง
ติดหนักมากเพราะว่าแค่ไปที่บ้านพี่นิกกี้คือจะมีใบใบหนึ่งแม่เขียนว่าถ้ามึงแบบประมาณว่าถ้ายังทำอย่างนี้อีกประมาณว่าชีวิตจะไม่ work แน่ๆแต่ตอนนี้
โอ้แต่โอ้
ตอนนี้กลับ
ดีแล้วตอนนี้
ดีแล้ว
ใจมัน
รู้
เขาผ่าน
เลยใหญ่ไง
แล้วตอนนี้ดีแล้ว
มาแล้วเออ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 
ใจมันเลยใหญ่ไง
ใจใหญ่มากใจใหญ่มาก
อ๋อใจใหญ่
นี่หิวไหมอะ
หิวมาก
ก่อนจะไปกันเนี่ยแน่นอนเป็นธรรมเนียมของรายการ รับรองพวกเธอเคยดูแล้วฉันก็เชื่อว่าเป็นช่วงหนึ่งถ้าสมมติคุณมั่นใจว่าคุณเป็นดาราแล้วเนี่ยคุณจะต้องได้รับชุดเครื่องนอนโตโต้
จากรายการตีท้ายครัว
กี่ปีแล้วอะคุณ
พี่หนูดูตั้งแต่หนูแบบมัธยมอ่ะที่ดูแบบ
จริงเหรอ
หนูดูหนูชอบมาก
แล้ววันนี้พวกหล่อนได้รับชุดเครื่องนอนโตโต้จากตีท้ายครัวอ่ะขอมอบชุดเครื่องนอนโตโต้ให้กับสามสาวเลยจ้า ไปกินข้าวกันข้างล่าง
ไปค่ะเตรียมมาแล้ว
ก้อย
จ๋า
ต้องยอมรับว่าตอนหนูเป็นคนแบบว่าอวดแฟน รู้สึกยังไงบ้างอ่ะสองคนว่าไง
ติดมาก
เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชินเมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามีนรักษาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ